สวัสดีครับ วันนี้น้องกาฟิวเอารถเข้าใหม่มาฝากนะครับ นี่สภาพสวยๆเลยนะครับ กับเจ้า Honda Civic 1.8 EL ตัวนี้ปี 2019 นะครับ สวยๆเลยนะครับ เป็นตัว EL นะครับทุกคนราคา 569,000 บาท ราคาเพียง 569,000 บาท เครดิตดีสามารถจัดเต็มฟรีดาวน์ได้เลยนะครับ สภาพรถบอกเลยว่าสวยมากนะครับ รถสวยเกรด A รับประกันเครื่องยนต์และเกียร์นะครับ รับประกันโครงสร้าง ตัวรถรับประกันไม่มีชนหนัก ไม่มีพลิกคว่ำไม่มีน้ำท่วมนะครับ รับประกันเครื่องยนต์และเกียร์สำหรับใครที่สนใจนะครับ ติดต่อหาน้องกาฟิวได้เลยที่เบอร์ 0657400689 0657400689 สามารถติดต่อกันเข้ามาได้เลยนะครับ รถสวยแบบนี้เลยนะครับ รถสวยเกรด A นะครับนี่ สภาพรถบอกเลยว่าสวยมากๆเลยนะครับ ร้านน้องฟิวมี 3 สาขานะครับ มีสาขาสุราษฎร์ธานีนะครับ สาขาสี่แยกตาปานอำเภอเมืองตำบลมะขามเตี้ยจังหวัดสุราษฎร์ธานีนะครับ และอีกสาขาหนึ่งทางไปสนามบินนะครับ ทางถนนตัดใหม่ทางสุราษฎร์ธานีนะครับ ส่วนสำนักงานใหญ่นะครับ อยู่กรุงเทพนะครับ อยู่ตรงหนองจอกมีนบุรีถนนมิตรไมตรีคูขวางเหนือนะครับ ลูกค้าอยู่จังหวัดไหนก็สามารถออกรถกับน้องกาฟิลได้นะครับ มีไฟแนนซ์ไปเซ็นเอกสารให้ถึงหน้าบ้านเลยนะครับ ไม่ว่าจะอยู่จังหวัดไหนก็ออกรถกับน้องฟิลได้นะครับ เรามาดูในส่วนของตัวรถกันเลยนะครับนี่ ในส่วนของตัวรถนะครับ จะได้ในส่วนของไฟโปรเจคเตอร์แบบนี้เลยนะครับนี่ ไฟโปรเจคเตอร์แบบนี้เลยนะครับ ไฟตัดหมอกตัวรถมีมาแล้วเรียบร้อยนะครับ นี่ ไฟโปรเจคเตอร์ไฟตัดหมอกมีมาแล้วเรียบร้อยนะครับ กระจังหน้าเป็นโครเมียมนะครับ นี่ ตัวกระจังหน้าเป็นโครเมียมนะครับ ตัว Honda ก็จะเป็นโครเมียมแบบนี้เลย สภาพรถสวยมากๆเลยนะครับ เป็นรถที่เพิ่งเข้ามานะครับ สดๆร้อนๆเลยนะครับ นี่ สีเดิมโรงงานนะครับ รถไม่มีชนหนักพลิกคว่ำหรือน้ำท่วมนะครับ ไฟเลี้ยวนะครับ ติดด้านแก้มมีมาแล้วเรียบร้อยนะครับ ยางนะครับเป็นยางใหม่นะครับ ยางแม็กซีดนะครับนี่ ยางปี 2025 นะครับ ดอกยางหนาๆเลยนะครับ ใช้งานยาวๆเลยทีเดียว ล้อแม็กก็จะเป็นล้อแม็กเดิมจากโรงงานนะครับ ตัวนี้ก็จะมีเลนวอชนะครับ มีกระจกติดมีกล้องติดกระจกด้วยนะครับนี่ จะมีในส่วนของตัวกล้องติดกระจก เวลาเราเลี้ยวนะครับ ก็จะมีกล้องที่หน้าจอทัชสกรีนนะครับ ตัวนี้เป็นตัว EL นะครับ จะมีในส่วนของตัวกล้องติดกระจกนะครับ สวยๆเลยนะครับ คาดคิ้วด้านบนด้วยโครเมียมนะครับนี่ คาดคิ้วด้านบนด้วยโครเมียมนะครับ ด้ามจับก็จะเป็นโครเมียมแบบนี้เลยนะครับ ตัวด้ามจับของเขาก็จะเป็นโครเมียมแบบนี้เลยนี่น็อตจุดแต้มสีเดิมนะครับ น็อตจุดแต้มสีเดิมโรงงานนะครับ พี่บี ลูกค้า นี่แล้วก็ในส่วนของตัวแผ่นเพจนะครับนี่ แผ่นเพจเดิมๆโรงงานเลยนะครับนี่หัวน็อตเดิมนะครับไม่มีขยับเลยนะครับ สภาพรถสวยๆนะครับนี่ จุดแต้มสีนะครับหัวน็อตจุดแต้มสีเดิมโรงงานนะครับเดี๋ยวแกะดูเม็ดอาร์คนิดหนึ่งนะครับ นี่ เม็ดอาร์คเดิมนะครับ นี่ เม็ดอาร์คเดิมโรงงาน สภาพเม็ดอาร์คสวยๆเลยนะครับ ตัวเบาะนะครับจะได้ในส่วนของเบาะหนังสีดำนะครับนี่ จะได้ในส่วนของเบาะหนังสีดำเลยนะครับ ตัวเบาะไม่มีฉีกขาดไม่มียุ่ยเลยนะครับนี่ คอนโซลของเขาก็จะเป็นสีดำแบบนี้เลยนะครับนี่ ตัวคอนโซลของเขาก็จะเป็นคอนโซลสีดำ ตัวรถบอกเลยว่าสภาพใหม่มาก
เครดิตดีก็สามารถจัดเต็มฟรีดาวน์ได้เลยนะครับในส่วนของตัวรถ
อันนี้จะเป็นเก๊ะหน้ารถ นี่ ช่องใส่ของนะครับนี่อุปกรณ์คู่มือต่างๆก็มีมาแล้วเรียบร้อยนะครับ สภาพสวยๆแบบนี้เลยนะครับนี่ก็มีในส่วนของกระจกมองข้างมาแล้วเรียบร้อยนะครับนี่ มีกระจกมองข้างมาแล้วเรียบร้อย นะครับนี่ล็อกนะครับตัวนี้ก็สามารถล็อกปลดล็อกได้ด้วยนะครับจากด้านข้างนะครับ นี่ด้ามจับโครเมียมนะครับ และด้านข้างก็จะมีในส่วนของปุ่มล็อกเด็กเรียบร้อยนะครับนี่ หัวน็อตจุดแต้มสีเดิมโรงงาน เม็ดอาร์คนะครับนี่แกดูเม็ดอาร์ค เม็ดอาร์คเดิมๆเลยนะครับนี่ เม็ดอาร์คเดิมๆโรงงานเลยนะครับ ด้านในนะครับได้ในส่วนของเบาะหนังสีดำนะครับพับแขนวางแขนได้เรียบร้อยนะครับตัวเบาะบอกเลยว่าสภาพเบาะใหม่ๆแบบนี้เลยนะครับนี่ ตัวเบาะไม่มีฉีกไม่มีขาดนะครับไม่มีหยุกยุ่ย ตัวเบาะไม่มีฉีกขาดไม่มีหยุกยุ่ยเลยนะครับสภาพเบาะบอกเลยว่าใหม่ๆสวยๆแบบนี้เลยนะครับ สภาพเบาะใหม่ๆสวยๆแบบนี้เลยพับแขนวางแขนได้เรียบร้อยนะครับนี่ สภาพรถบอกเลยว่าสวยๆแบบนี้เลยใครสนใจนะครับตัวนี้นะครับน้องฟิวแนะนำมากๆเลยนะครับในส่วนของตัวรถไฟท้ายด้านหลังก็จะเป็นรูปตัว C นะครับนี่ ไฟท้ายด้านหลังของเขาก็จะเป็นรูปตัว C แบบนี้เลยนะครับนี่ โคมไฟไม่มีคราบเหลืองเลยนะครับโคมไฟใสๆแบบนี้เลยนะครับ Honda นะครับ Civic ตัว EL นะครับตัวโลโก้ Honda ตัวโลโก้ Civic นะครับก็จะเป็น โครเมียมแบบนี้เลยนะครับนี่ มีกล้องมองหลังก็มีมาแล้วเรียบร้อยนะครับนี่ ตัวกล้องมองหลังก็มีมาแล้วเรียบร้อยนะครับ จุดแต้มสีเม็ดอาร์คเดิมโรงงานนะครับเป็นยางเดิมนะครับนี่ สภาพสวยๆเป็นกันความร้อนเดิมๆหัวน็อตเดิมนะครับนี่ ไม่มีขยับนะครับนี่ภายในของเขาก็กว้างเลยทีเดียวนะใส่ของอุปกรณ์ได้เยอะนะครับแล้วก็จะมีในส่วนของล้อสแปร์นะครับอุปกรณ์แม่แรงนะครับก็มีมาแล้วเรียบร้อยนี่ กว้างๆเลยนะครับในส่วนของด้านหลังนะครับบอกเลยว่าสภาพสวยๆเลยใครสนใจตัวนี้บอกเลยว่าตอบโจทย์มากนะครับเป็นตัว EL ด้วย ภายในของก็กว้างๆนะครับ แม็กอาร์คเดิมนะครับ แม็กอาร์คเดิมๆภายในกว้างนะครับนี่ มีพับแขนวางแขนนะครับวางแก้วน้ำได้ด้วย คนขับก็จะมีในส่วนของ smart keyless เรียบร้อยนะครับ จุดแต้มสีเดิมหัวน็อตเดิมนะครับ แม็กอาร์คเดิมๆนี่ แม็กอาร์คเดิมๆเลยนะครับ สภาพสวยๆแบบนี้เลยนะครับตัวเบาะจะได้ในส่วนของเบาะไฟฟ้านะครับคนขับสตาร์ทนะครับเป็นปุ่ม push start นี่แนวฟิวสตาร์ทนะครับนี่ คนขับจะได้ในส่วนของเบาะไฟฟ้านะครับปุ่ม push start เรียบร้อยนะครับกระจกปรับออโต้ซ้ายขวานะครับนี่ สวยๆเลยนะครับพวงมาลัย multifunction 4ก้านนะครับรับสายวางสายเพิ่มเสียงเปลี่ยนวิทยุต่างๆมีมาแล้วเรียบร้อยพร้อมกับ cruise control นะครับนี่ ตัวนี้มีปุ่ม cruise control เรียบร้อยนะครับนี่ และเวลาเราเปลี่ยนไฟเลี้ยวนะครับนี่ ไฟเลี้ยวนะครับก็จะมีในส่วนของกล้องนะครับ ติดกระจกมาแล้วเรียบร้อยนะครับนี่ เปิดไฟเลี้ยวซ้ายนะครับก็จะมีในส่วนของตัวกล้องติดกระจก นี่ ตัวนี้นะครับเลขไมล์อยู่ที่ 82,000 นะครับ 82,003 กิโลนะครับถือว่าน้อยมากนะครับกุญแจรีโมทได้ถึง2ดอกเลยทีเดียว นี่ หน้าจอของเขานะครับเป็นหน้าจอทัชสกรีนนะครับตัวนี้เราสามารถเชื่อมต่อบลูทูธได้ด้วยนะครับนี่เสียง ลำโพงดังดีมากนะครับนี่ ลำโพงดังดีแอร์เย็นเพลงเพราะนะครับ สภาพบอกเลยว่าสวยมากนะครับรถเกรด A นะครับ ตัวนี้เกียร์นะครับจะได้ในส่วนของเกียร์ออโต้นะครับนี่ เกียร์ออโต้ตัวนี้เป็นเบรกมือไฟฟ้านะครับนี่ เบรกโฮมเบรกโฮมนะครับตัวนี้ปุ่มประหยัดน้ำมันนะครับนี่ปุ่ม eco mode ปุ่ม eco นะครับตัวนี้ ช่องใส่ของก็ลึกนะนี่ สวยๆเลยนะครับด้านข้างนะครับก็สามารถดันไปด้านหลังหรือว่าดันไปด้านหน้าได้นะครับ นี่ ตัวนี้นะครับที่วางของใส่ของ ไอตัวนี้เป็นบัตรถ่ายน้ำมันเครื่องนะครับทุกคน นี่ สวยๆนะครับไฟเปิดได้ปกตินะครับ คนขับก็มีกระจกด้วยนะครับ สวยๆเลยนะครับสำหรับใครที่สนใจนะครับกับเจ้า Honda Civic นะครับตัวนี้นะครับ ตัว 1.8 EL ปี 2019 นะครับ 569,000 บาทติดต่อหาน้องกาฟิวได้เลย 0657400689 0657400689 สำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับบ๊ายบาย